เมื่อทีมทหารรับจ้างฝีมือฉกาจที่เก่งแล้วก็โหดไม่น้อยหน้าไปกว่าหน่วยรบพิเศษในกองทัพต้องมารับงานคุ้มกันเป้าหมายจากโคตรวายร้ายสุดอันตรายที่เคยเล่นงานพวกเขามาแล้วซึ่งในครั้งนี้ดีเรกเพจของเราจะสามารถล้างหนี้แค้นที่เคยถูกลูบคมในอดีตได้หรือไม่รวมถึงบทสรุปของการต่อสู้ในหนังเรื่องนี้มันจะจบลงแบบไหนยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาพวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับโดยที่ตัวหนังก็ได้เปิดเรื่องมาที่กลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังทำภารกิจเสี่ยงตายกันอยู่แต่ยังไงซะดูเหมือนว่างานในครั้งนี้มันจะยากแล้วก็อันตรายมากๆทุกคนในทีมของดีเล็กล้วนถูกกองกำลังติดอาวุธปริศนากระหน่ำยิงเข้ามาอย่างไม่ยั้งขณะที่ว่าไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยทว่าถึงแม้ทุกคนในทีมจะอยู่ในเหตุการณ์ที่สิ้นหวังมากขนาดไหนพวกเขาทุกคนก็ต่างกัดฟันสู้กันอย่างสุดชีวิตจะไม่มีการทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังทั้งนั้นจนกระทั่งในท้ายที่สุดดีเล็กเขาก็สามารถพาทุกคนในทีมรอดชีวิตกลับมาจนได้และต่อมาหลังจากที่จบเหตุการณ์ต่อสู้ของดีเล็กตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่อีวาชาเมอร์นักวิจัยอัจฉริยะคนหนึ่งที่ทำงานให้กับรัฐบาลอเมริกาซึ่งในคืนนี้เองเธอก็ได้เดินถืออุปกรณ์อะไรบางอย่างมาส่งมอบให้กับเดอะพาโดเนอร์ชายผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นวายร้ายตัวฉกาจที่ทางการอเมริกาอยากจะได้ตัวเขามานานมากแล้วในตอนที่อีวายื่นเจ้าสิ่งนี้ให้ไปเธอก็ได้บอกกับเดอะพาโดเนอร์ว่าถ้าเกิดเขามี AI ที่ทรงพลังมากพอมันก็คงจะสามารถทำสำเนาสิ่งนี้ออกมาได้ด้านพาโดเนอร์พอเขารับสิ่งนี้มาแล้วตัวเขาเองก็ทึ่งเหมือนกันที่อุปกรณ์ชิ้นเล็กขนาดนี้มันจะทรงพลังขนาดที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เลยทว่าตามที่พาโดเนอร์เขาตกลงกับอีวาเอาไว้มันก็จะมีแค่การส่งมอบเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้แค่นั้นแต่แล้วจู่ๆลูกน้องของเขากลับทำท่าทีชักปืนขึ้นมาราวกับว่าตัวเขากับลูกน้องมีแผนการอะไรบางอย่างที่มันนอกเหนือจากนี้หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ดีเรกเพศของเราดีเรกเขาตื่นนอนขึ้นมาด้วยอาการหวาดผวาโดยนี่มันก็มีเหตุผลมาจากความฝันของเขาซึ่งดีเรกก็มักจะฝันถึงเหตุการณ์ในตอนที่ทีมของเขาได้พลาดถูกโจมตีจนเข้าตาจนสุดๆเหตุการณ์ในวันนั้นมันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวเขามาตลอดพระเอกของเราไม่สามารถลบมันออกไปจากใจได้เลยและเพื่อจะทำให้ตัวเองสบายใจขึ้นดีเรกก็เลยเลือกมานั่งทำความสะอาดปืนสุดรักสุดหวงของเขาและหลังจากที่เขาจัดการกับตัวเองจนสบายใจขึ้นมาแล้วดีเรกเขาก็ได้แต่งตัวออกมายืนรอใครบางคนที่หน้าบ้านซึ่งไม่นานหลังจากนั้นก็ได้มีรถสุดหรูคันหนึ่งมาจอดรับเขาและชายที่ถ่อมารับดีเล็กถึงที่แบบนี้เขาก็มีชื่อว่าเดตันชาเมอร์เจ้าของบริษัทแชสเตอร์เฮาส์บริษัทรักษาความปลอดภัยชั้นนำของโลกเลยทันทีที่เดตันเขาได้เจอกับดีเล็กเดตันก็ได้บอกว่าคนที่แนะนำดีเล็กให้เขารู้จักหมอนั่นนะคุยโวเรื่องความเก่งกาจของนายไว้เยอะเลยมันก็เลยทำให้เดตันเขาอยากร่วมงานกับดีเล็กมากๆทว่าดีเล็กก็สงสัยว่าคนที่แนะนำเขาคือใครเพื่อคลายความสงสัยทางฝั่งเดตันก็เลยไปจอดรถรับชายคนนั้นและปรากฏว่าทันทีที่เขาขึ้นรถมาดีเร็กเขาก็ดีใจมากๆเนื่องจากชายคนนี้ก็คือนิโคลัสฟ็อกอดีตเพื่อนร่วมทีมของดีเล็กที่เคยทำงานด้วยกันมาเยอะมากๆมันจึงไม่แปลกอะไรที่สองคนนี้จะสนิทกันสุดๆแต่ยังไงซะถึงแม้ว่างานนี้จะมีฟ็อกเป็นตัวกลางดีเร็กก็อยากรู้อยู่ดีว่าเชสเตอร์เฮาส์ต้องการให้ทีมของเขาไปทำงานอะไรให้กันแน่ด้านฟ็อกเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเจ้าเดอะแพนโดเนอร์มันได้ขโมยเทคโนโลยีสุดล้ำค่าของเชสเตอร์เฮาส์ไป และถ้าเกิดอุปกรณ์ชิ้นนี้มันไปอยู่ในมือคนชั่วช้าอย่างเจ้าหมอนันมันก็อาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายกับทุกคนบนโลกนี้เลยก็ได้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างความอันตราย ก็ดูจากข่าวเครื่องบินที่เพิ่งจะตกได้เลย เหตุการณ์ความโหดร้ายครั้งนี้ไม่มีผู้รอดชีวิตสักคนเดียว นี่แหละมันคือความอันตรายของเทคโนโลยีที่แพนโนเนอร์ขโมยไป แต่ก็ยังดีที่อุปกรณ์ชิ้นที่ว่ามันมีรหัสคอยป้องกันเอาไว้ และคนที่รู้รหัสนั้นก็คือเดตันนี่เอง หมายความว่าในตอนนี้เดตันก็เลยกลายเป็นบุคคลที่เดอะพาโดเนอร์ต้องการตัวที่สุด และที่มันเลวร้ายไปมากกว่านั้น ก็คือในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เดตันเขาต้องไปดูงานที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นงานที่สำคัญมากๆ เนื่องจากมันก็มีเงินมากกว่าพันล้านเดิมพันในงานนี้ นั่นก็เลยทำให้เดตันเขาต้องเดินทางไปที่นั่นด้วยตัวเอง ฟ็อกเขาก็เลยอยากจะจ้างทีมทหารรับจ้างของดีเรกมาคอยคุ้มกันเดตันในวันที่เขาไปดูโรงงานร้างหน่อยทว่าทางฝั่งดีเรกเขาก็ไม่อยากรับงานแบบนี้สักเท่าไหร่ เนื่องจากพวกเขาก็ไม่เคยรับงานคุ้มกันคนมาก่อนเลย อีกอย่างทีมของเขาก็ถนัดการปะทะมากกว่า ในตอนแรกดีเรกเขาก็เลยมีท่าทีว่าจะปฏิเสธงานนี้ แต่ทางฝั่งฟ็อกก็พยายามเกลี้ยกล่อมดีเรกอย่างเต็มที่ ตั้งแต่เรื่องที่พวกเขาเคยถูกเดอะพาโดเนอร์เล่นงานมาก่อน ฟ็อกก็ถามว่าดีเรกไม่อยากจะไปล้างแค้นหมอนั่นหรอ หมอนั่นมันเคยฝากกระสุนไว้ที่หลังนายนะ อีกอย่างงานนี้เดตันก็ให้ค่าตอบแทนที่สูงมากๆ ขนาดที่ว่าจบงานนี้แล้ว พวกเขาก็ไปตั้งตัวกันใหม่ได้เลย สุดท้ายด้วยความที่ข้อเสนอมันก็ดีมากๆ ดีเรกเขาก็เลยยื่นคำขาดไปว่าถ้าเกิดจะให้เขารับงานนี้ ทุกคนต้องทำตามที่เขาสั่งทุกอย่างห้ามมีคำถามทั้งนั้น และเขาก็ต้องรู้เรื่องทุกอย่างของภารกิจครั้งนี้ด้วย ซึ่งเดตันกับฟ็อกก็ได้ตอบตกลงมาทันที พอรับงานมาแล้วดีเรกเขาก็เลยเอาเรื่องงานมาบอกให้กับทุกคนในทีมรู้ทว่าพอทุกคนได้ฟังว่างานนี้ศัตรูของพวกเขาคือเดอะพาโดเนอร์แต่ละคนก็เริ่มลังเลขึ้นมาเหมือนกัน เพราะว่าพวกเขาก็เพิ่งจะถูกหมอนั่นเล่นงานมาหมาดๆเลย อีกอย่างพวกเขาก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเดอะพาโดเนอร์ขโมยอะไรไป แล้วก็อีกเรื่องก็คือเดตันทำไมต้องมาใช้ทีมใต้ดินแบบนี้ ทางด้านดีเรกเพ่ของเราเขาเองก็สงสัยเรื่องทั้งหมดเหมือนกัน แต่ให้พูดได้ถูกมันก็ไม่ใช่งานที่พวกเขาต้องรู้ พวกเขามีหน้าที่ปกป้องให้ VIP ปลอดภัยแค่นั้น ถ้าเกิดทำสำเร็จแต่ละคนก็จะได้ค่าตอบแทนมหาศาลเลย พอทุกคนรู้ว่ามันได้ค่าตอบแทนที่มันเยอะมากๆ ทุกคนในทีมของดีเรกก็มีท่าทีว่าจะเอาด้วย ยกเว้นแค่แฮร์ริสันพี่ชายของซาชาคนเดียว จนซาชาเธอต้องพยายามเกลี้ยกล่อมให้แฮร์ริสันรับงานทำให้สุดท้ายพอแฮร์ริสันเขาถูกน้องสาวรบเร้าขนาดนี้ ตัวเขาเองก็เลยต้องจำใจตกลงรับงานนี้ไปด้วย และแล้วหลังจากที่ทีมของดีเล็กตกลงกันเสร็จ พอถึงวันที่ต้องทำงาน พวกเขาทุกคนก็ได้ไปอารักขาเดตันที่เป็นแขก VIP ตามแผน ซึ่งในวันนี้เองเดตันและก็ฟอกพร้อมกับทีมของดีเล็กทั้งหมดก็ได้เดินทางมาที่โรงงานร้างตามที่ตกลงกับดีเล็กเอาไว้ แต่ทว่าในตอนที่พวกเขามาถึง มันกลับมีมือ sniper จากไหนไม่รู้คอยจับตาดูพวกเขาอยู่ โดยที่ทางฝั่งดีเล็กก็ไม่รู้ตัวเลย ว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินดูพื้นที่รอบๆกันอยู่ มันกำลังมีศัตรูคอยจับตาดูพวกเขาทุกฝีก้าวตลอดมีหนำซ้ำพอได้ตรวจสอบพื้นที่ดูแล้วซาชารวมถึงคนอื่นก็มีความเห็นเหมือนกัน ว่าพื้นที่ตรงนี้มันแย่ต่อการคุ้มกันเป้าหมายมากๆ พวกเขาแทบจะพร้อมถูกโจมตีทุกเมื่อ และอีกอย่างเรื่องที่มันเลวร้ายไปมากกว่านั้น ก็คือฟ็อกเขาเพิ่งจะมาสารภาพ ว่าที่นี่ไม่ได้มีผู้จัดการตึกที่จะมานัดพบอะไรเลย พอได้ยินแบบนั้นดีเล็กเขาก็เลยด่าฟ็อกไปว่านี่มันเรื่องอะไรกันวะ และถ้าเกิดเรื่องมันไม่เหมือนกับที่บอกเขาไว้ พระเอกของเราก็พอจะเดาได้ ว่านี่มันต้องเกี่ยวข้องกับเดอะพาโดเนอร์แน่นอน และไม่แน่หมอนั่นมันก็อาจกำลังจะมา พอได้ยินแบบนั้นทุกคนก็หัวร้อนมากๆ ที่ตัวฟ็อกเขารู้อยู่แล้วว่าเดอะพาโดเนอร์จะมา แต่เขาดันไม่ยอมยกกองร้อยของตัวเองมาด้วย แล้วแบบนี้พวกเขาจะไปต่อกรกับหมอนั่นได้ยังไง ซึ่งในตอนนี้เองทางฝั่งเดอะพาโดเนอร์ตัวเขาพร้อมกับทีมของตัวเองที่ในตอนนี้อยู่กับอีวาก็กำลังจะมุ่งหน้ามาที่โรงงานร้างแห่งนี้จริงๆและในเมื่อตอนนี้ศัตรูของดีเร็กก็กำลังใกล้เข้ามาแล้วจะให้มาทะเลาะกันอยู่ตรงนี้มันก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นมาสุดท้ายดีเล็กกับทุกคนก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยไปอย่างแรกพวกเขาต้องพาเดตันที่เป็นเป้าหมายของเดอะพาโดเนอร์ไปหลบอย่างที่ปลอดภัยให้ได้ก่อนซึ่งในระหว่างที่กองกำลังติดอาวุธของเดอะพาโดเนอร์กำลังบุกเข้ามาในโรงงานพระเอกของเราก็ได้พาเดตันมาซ่อนไว้ในห้องห้องหนึ่งและพอมั่นใจว่าที่นี่มันปลอดภัยแล้วเดตันก็ขอร้องให้ดีเล็กช่วยลูกสาวเขากลับมาให้ได้ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไรตัวเขาเองก็ยอมทั้งนั้นทว่าพระเอกของเราก็ยังไม่ได้รับปากเรื่องนี้เพราะว่าหน้าที่ของเขาก็คือการทำให้เดตันปลอดภัยแค่นั้นและยังไงซะเพื่อฉุกเฉินดีเล็กก็ยื่นปืนกระบอกหนึ่งให้กับเดตันเอาไว้หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกไปหาคนในทีมที่เหลือที่รออยู่ด้านนอกแล้วก่อนจะไปทำงานเขาก็ได้หันไปพูดกับฟ็อกว่าถ้าเกิดคนในทีมเขาเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ชีวิตของนายมันจะต้องจบลงด้วยมือฉันแน่ๆถัดมาไม่กี่อึดใจหลังจากนี้ทีมจู่โจมของเดอะพาโดเนอร์ก็ได้บุกเข้ามาในโรงงานซึ่งแต่ละคนก็ต่างมีอุปกรณ์และอาวุธครบมือมากๆแต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นทุกคนในทีมของดีเล็กก็ยังใช้เพียงแค่มีดจัดการกับคนเหล่านี้ไปได้อย่างง่ายดายนั่นก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าฝีมือของแต่ละคนมันเด็ดขาดและก็โหดมากแค่ไหนจนกระทั่งพอทีมจู่โจมชุดแรกถูกกำจัดไปทั้งหมดทางฝั่งเดอะพาโดเนอร์ที่เข้าใจแล้วว่าพวกของดีเร็กก็มีฝีมือน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเหมือนกันตัวเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแผนบังคับให้อีวาเธอเดินเข้าไปหาคนพวกนี้ซึ่งพออีวาเธอเดินเข้าไปแค่คนเดียวฟ็อกที่ต้องการช่วยตัวเธอกลับมาให้ได้เขาก็ร้อนรนรีบออกมาเลยแต่ทว่าอีวาเธอก็ได้พูดขอโทษทุกคนตรงหน้าพร้อมกับที่ทันใดนั้นทางฝั่งของเดอะพาโดเนอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ก็ได้โผล่ออกมาพาโดเนอร์ได้เอาปืนจ่อไปที่อีวาพร้อมกับขู่ให้ดีเล็กส่งตัวเดตันกับรหัสมาซะในตอนนี้พวกเขาได้เปรียบทั้งจำนวนคนทั้งอาวุธหรือแม้กระทั่งสถานที่ที่มันอำนวยให้กับพวกเขามากกว่าซึ่งพาโดเนอร์เขาก็รู้ว่าดีเล็กเป็นคนฉลาดเหมือนกันเขาจะให้เวลาดีเล็กคิด1ชั่วโมงถ้าเกิดถึงตอนนั้นดีเล็กยังไม่ส่งตัวเดตันมาให้รับรองได้เลยว่าพวกเราจะได้เห็นดีกันอย่างแน่นอนพอพูดจบมือปืนของเดอะพาโดเนอร์ก็ได้ยิงกดดันให้ดีเล็กกับฟ็อกเข้าไปในอาคารทั้งสองที่ถึงแม้อยากจะช่วยอีวามากแค่ไหนแต่ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้พวกเขาก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปก่อนแต่ยังไงซะจากการที่ได้คุยกับเดอะพาโดเนอร์เมื่อกี้หมอนั่นมันก็พูดถึงเรื่องรหัสของโปรเจกต์725ขึ้นมาดีเล็กเขาก็เลยต้องการรู้ให้ได้ว่านี่มันคือเรื่องอะไรทางฝั่งเดตันเขาก็เลยต้องยอมเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์725มันคือปัญญาประดิษฐ์ที่บริษัทของเขาทำการวิจัยและคิดค้นร่วมกับรัฐบาลมานานแต่สุดท้ายด้วยความอันตรายของเจ้าสิ่งนี้บอร์ดบริหารก็เลยไม่เห็นด้วยที่จะให้เอามันมาใช้งานจริงแต่ตัวอีวาที่ต้องการพิสูจน์ว่าโปรเจกต์725มันสามารถช่วยโลกใบนี้ได้เธอก็เลยขโมยมันออกมาทำข้อตกลงกับเดอะพาโดเนอร์แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เธอจะถูกฝั่งนั้นหักหลังไปซะแล้วซึ่งจากเรื่องทั้งหมดเดตันก็เลยอยากจะเอาตัวลูกสาวแล้วก็โปรเจกต์725กลับมาจากเดอะพาโดเนอร์เพราะว่าถ้าเกิดอุปกรณ์ที่มันทรงพลังขนาดนี้มันไปอยู่ในมือคนที่ชั่วช้าอย่างหมอนันโลกใบนี้มันจะต้องพินาศอย่างแน่นอนพอได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วดีเล็กกับคนในทีมก็เลยเริ่มเข้าใจกันขึ้นมาบ้างและในเมื่อยังไงพวกเขาก็คงจะยอมให้ไม่ได้ ถึงแม้จะต้องปะทะกับพวกมันที่มีจำนวนมากกว่าทว่าดีเรกเขาก็ยังตัดสินใจจะสู้ได้ทุกอย่างที่มี และแล้วในที่สุดมันก็ครบเวลาตามที่เดอะพาร์เนอร์ได้บอกเอาไว้แล้ว ทางฝั่งพาร์เนอร์ก็เลยส่งทีมจู่โจมระลอก2เข้ามาอีก แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ทางฝั่งดีเรกพวกเขาก็วางแผนการรับมือกันเป็นอย่างดีมีหนำซ้ำพวกเขาก็จะสู้กันแบบเอาจริงแล้วด้วย นั่นก็เลยทำให้พอลูกสมุนของเดอะพาร์เนอร์ได้บุกเข้ามาดีเรกกับเพื่อนของเขาก็ได้ยิงพวกมันจนร่วงกันไปหมด ชนิดที่ว่าทางฝั่งเดอะพาร์เนอร์ไม่สามารถทำอะไรได้เลย สุดท้ายพอต้องมาถูกเล่นงานหนักขนาดนี้พาร์เนอร์เขาก็เลยตัดสินใจเอาตัวอีวาเข้ามา เพื่อที่ว่าเขาจะได้ใช้ผู้หญิงคนนี้เป็นตัวประกัน บังคับไม่ให้ทางฝั่งดีเล็กสามารถทำอะไรพวกเขาได้ แต่แล้วในจังหวะที่พาร์เนอร์กำลังพูดขู่ให้ดีเล็กส่งตัวเดตันมาซะอีวาเธอก็ได้ฮึดสู้ทำการขัดขืน พอเห็นโอกาสพวกของดีเล็กก็เลยกระหน่ำยิงเข้าไปทำให้ทางฝั่งเดอะพาร์เนอร์ต้องพยายามตั้งรับอย่างเต็มที่ ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างสาดกระสุนใส่กันอย่างดุเดือดมากๆ ซึ่งพวกของดีเล็กก็สามารถกำจัดคนของเดอะพาร์เนอร์ไปได้เยอะเหมือนกันทว่าฝั่งเพศของเราก็ต้องสูญเสียฮาริสันพี่ชายของซาชาแถมตัวฟ็อกในตอนนี้ก็ยังมาถูกยิงจนบาดเจ็บหนักอีก และถึงแม้พวกเขาจะโชคดีที่ลากฟ็อกออกมาได้ แต่ในเมื่อทีมของดีเล็กต้องมาสูญเสียกันมากขนาดนี้ มันก็เริ่มทำให้ทุกคนในทีมแตกคอกันขึ้นมา โดยเฉพาะซาชาที่เพิ่งจะสูญเสียพี่ชายไปทว่าแดชเขาก็ยังพยายามเกลี้ยกล่อมให้ทุกคนใจเย็นลง เพราะต่อให้จะหัวร้อนกันมากขนาดไหน ทุกคนที่ตายไปก็ไม่มีวันกลับมาอยู่ดี ส่วนทางด้านเดตันกับอีวาในเวลาเดียวกันนั้น ในจังหวะที่ทีมของดีเรกกับพวกของเดอะพาร์เนอร์กำลังปะทะกันอยู่ เดตันก็ได้ฉวยโอกาสออกมาตามหาตัวอีวาที่เป็นลูกสาว จนในที่สุดทั้งสองคนก็มาเจอกันจนได้ แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่สองพ่อลูกชาวเมอร์กำลังโล่งใจกันอยู่นั้นเดอะพาร์เนอร์พร้อมกับคนในทีมก็บังเอิญมาเจอพวกเขา มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนได้ถูกจอมวายร้ายคนนี้จับตัวไป ซึ่งเดอะพาร์เนอร์ก็ได้จับตัวเดตันกับอีวามาทรมาน เพื่อบังคับให้เดตันบอกรหัสใช้งานโปรเจกต์ 725 มาซะแต่ทางฝั่งเดตันถึงแม้จะถูกทรมานและทำร้ายหนักขนาดนี้ ตัวเขาเองก็ยังใจแข็งไม่ยอมบอกอะไรสักอย่าง และก็โชคดีมากๆที่เอวาลูกสาวเขา ยังพอเอาตัวรอดหนีไปซ่อนตัวจากลูกน้องของเดอะพาร์เนอร์ได้ โดยที่อีวาที่กำลังหวาดกลัวสุดๆเธอก็พยายามซ่อนอย่างสุดชีวิต เธอไม่รู้เลยว่าเธอเองจะถูกเจอตัวเมื่อไหร่แต่แล้วในจังหวะที่เธอกำลังหวาดกลัวอย่างสุดขีด ปรากฏว่าคนที่มาเจอตัวเธอก่อนก็ไม่ใช่พวกของเดอะพาร์เนอร์แต่กลับเป็นดีเรกเพของเรา ส่วนพาร์เนอร์ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้อีวาหายไปไหน เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องลองตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดดูซะทว่าพอลองเช็คดูแล้วก็ยังไม่เจอวี่แววของอีวาเลยทำให้พาร์เนอร์ในตอนนี้เขาก็เลยหัวร้อนสุดๆซึ่งพาร์เนอร์ก็ได้สั่งให้ลูกน้องทุกคนออกไปตามหาผู้หญิงคนนั้นซะ เพราะถ้าเกิดเอาตัวเธอกลับมาไม่ได้เดตันมันจะไม่ยอมบอกรหัสแน่ๆ ส่วนทางด้านอีวาหลังจากที่ได้ดีเล็กช่วยกลับมาแล้ว เธอก็ขอร้องให้พวกพระเอกมาช่วยพ่อของเธอออกมา เนื่องจากตัวเธอก็รู้ดีว่าเดอะพาร์เนอร์ต้องการรหัสเข้าใช้งานโปรเจกต์ 725 มากแค่ไหน แล้วเธอก็ไม่รู้เลยว่าเดตันพ่อของเธอจะทนได้อีกถึงเมื่อไหร่ อีกอย่างดูเหมือนว่าตัวเดอะพาร์เนอร์เขาก็มีความตั้งใจอยากจะใช้โปรเจกต์ 725 ลบทุกอย่างบนโลกให้มัน reset กลับไปเป็นศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกการเงิน บัญชีธนาคาร หรือว่าระบบสื่อสารเดอะพาร์เนอร์เขาก็ตั้งใจจะลบทุกอย่างทิ้งทั้งนั้น ซึ่งถ้าเกิดเขาทำสำเร็จขึ้นมา โลกใบนี้มันต้องโกลาหลแน่ๆ เพื่อไม่ให้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น อีวาเธอก็เลยอยากจะชิงโปรเจกต์ 725 แล้วก็จะส่งมันไปให้กองทัพดูแลต่อ เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว แต่ยังไงซะตอนนี้ก็ต้องหาทางช่วยเดตันกลับมาให้ได้ก่อน ซึ่งพอทุกคนได้ฟังเหตุผลของอีวา พวกเขาที่ไม่อยากให้โลกใบนี้มันพังลงด้วยหนึ่งมือของ The Pardoner ทุกๆคนก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาด้วยทำให้พอตกลงกันได้แล้ว อีวาก็เริ่มพูดแผนการของตัวเอง ซึ่งแผนของเธอก็คือการหาทางบุกเข้าไปที่ห้องควบคุม แล้วก็จัดการตัดไฟของทั้งตึกนี้ทิ้ง พอไม่มีไฟฟ้า The Pardoner ก็จะไม่สามารถใช้งานโปรเจกต์ 725 ได้ นี่มันน่าจะเป็นแผนที่มันดีที่สุดแล้วทว่าในระหว่างที่ทีมของดีเรกกำลังออกตามหาห้องควบคุมอยู่นั้น ฝั่ง Pardoner ที่มองเห็นพวกเขาจากกล้องวงจรปิด หมอนี่มันก็ได้คุยกับพวกเขาผ่านลำโพงของตึก โดย The Pardoner ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับดีเรกถ้าเกิดเขายอมส่งตัวอีวามาให้ Pardoner ก็จะปล่อยให้คนในทีมกับดีเรกรอดออกไปจากที่นี่ แต่ถ้าไม่ยอมทำตาม ทุกคนก็ต้องตายลงทั้งหมด จะไม่มีการละเว้นชีวิตของใครทั้งนั้น แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ฟังคำขู่ของ The Pardoner แทนที่ดีเรกเขาจะกลัว แต่เขากลับมีแรงใจมากกว่าเดิม มีหนำซ้ำดีเรกเขาก็ยังมีแผนที่จะหาทางไปยังห้องควบคุมได้แล้ว ซึ่งพระเอกของเราก็ได้เอาชุดลูกน้องของ The Pardoner มาใส่ และเขาก็ได้อาศัยโอกาสที่เจ้าพวกนี้มันไม่ทันระวังตัว จัดการลงมือสังหารลูกน้องของ The Pardoner ที่เฝ้าห้องควบคุมอยู่ หลังจากนั้นดีเรกก็ได้พาทุกคนในทีมเข้ามาตัดไฟในห้องนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วแผนการตัดไฟของอีวามันก็สำเร็จทำให้ทางฝั่ง The Pardoner เขาไม่สามารถใช้การโปรเจกต์ 725 ได้ Pardoner เขาก็เลยรีบสั่งให้ลูกน้องที่เหลือออกไปตามล่าพวกของดีเล็กและฆ่าพวกมันทิ้ง ตอนนี้เขาไม่สนแล้วว่าจะมีใครรอดบ้าง ขอแค่เอาตัวอีวากลับมาแค่คนเดียวแค่นั้น และในระหว่างที่ลูกทีมเขากำลังออกตามล่าพวกของดีเรกกันอย่างเต็มที่ Pardoner ก็พยายามสั่งให้คนของเขาแก้ไขเรื่องปัญหาไฟฟ้าให้ได้ ส่วนทางด้านพวกของดีเล็กหลังจากที่ตัดไฟกันไปแล้ว พวกเขาก็จะหาทางไปช่วยเดตันที่ถูกจับตัวไว้ แต่แล้วในตอนที่พวกเขากำลังจะไปช่วยเดตันจู่ๆแดชเขาก็เลือกที่จะหักหลังทุกคน โดยแดชเขาก็ได้จับตัวอีวาไว้เป็นตัวประกัน พร้อมกับที่เขาก็ได้ขู่ให้ทุกคนออกไปจากตัวเขาแล้วก็อีวา และก็บวกกับที่ตอนนั้นพวกของ The Pardoner ก็มาถึงตรงนี้พอดี ดีเล็กกับซาชาที่กำลังพยายามจะตามตัวแดชกลับมาให้ได้ พวกเขาก็เลยต้องหาที่กำบังหลบกระสุนของพวก The Pardoner ก่อน ซึ่งในตอนนี้เหตุการณ์มันก็ชุลมุนมากๆ ฝั่ง The Pardoner ที่แค้นพวกของดีเล็กสุดๆทางนั้นเองก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะฆ่าตัวของดีเล็กให้ได้ ส่วนดีเล็กเขาเองก็ต้องยิงสู้กับเจ้าพวกนั้น แล้วก็ต้องหาทางเกลี้ยกล่อมให้แดชเอาตัวอีวากลับมาด้วย แต่แล้วสุดท้ายดูเหมือนว่าแดชเขาจะเห็นค่าของเงินมากกว่าเพื่อน เนื่องจากแดชเขาก็เลือกจะทำข้อตกลงกับ The Pardoner โดยเขาก็มีข้อเสนอจะส่งตัวอีวาให้แลกกับการที่ The Pardoner ต้องเอาเงินให้เขาและก็ปล่อยให้เขารอดไปจากที่นี่ ฝั่ง Pardoner พอเขาได้ยินแบบนั้น มีหรือที่เขาจะปฏิเสธคำขอของแดชแต่ยังไงซะเขาก็บอกให้แดชส่งตัวอีวามาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาเงินไปให้แดชที่เลือกอะไรไม่ได้เขาก็เลยยอมส่งตัวอีวาไปทันใดนั้นพวกของ The Pardoner ก็กระหน่ำยิงมาทันที ไม่หนำซ้ำพวกมันก็ยังพยายามฆ่าแดชที่เพิ่งจะตกลงกันก่อนหน้านี้อีก สุดท้ายแล้วด้วยจำนวนคนและอาวุธที่มันต่างกันมากๆ ถึงแม้ว่าดีเล็กกับซาชาจะสามารถเอาตัวรอดกันมาได้ทว่าแดชที่พลาดถูกยิงเข้าเขาก็ได้ตายลงไปจากเหตุการณ์นี้ ซาชาที่ต้องมาสูญเสียเพื่อนในทีมไปอีกแล้ว เธอเองก็เลยเสียใจมากๆ และที่มันหนักไปกว่านั้น เธอเองก็ยังถูกยิงเข้าที่แขนจนบาดเจ็บอีก ซึ่งระหว่างที่ The Pardoner ได้เอาตัวอีวากลับไปหาเดตันเพื่อจะใช้เธอเป็นข้อต่อรองบังคับให้เดตันบอกรหัสใช้งาน 725 มาซะระหว่างนั้นดีเล็กก็ได้พาซาชากลับไปทำแผลทว่าทางฝั่งซาชาเธอเองก็ยังไม่ยอมแพ้ เนื่องจากเธอก็บอกกับดีเล็กไป ว่าถ้าเกิดทำแผลเสร็จเมื่อไหร่พวกเราจะไปล่าหัวเจ้าเดอะพาร์เนอร์กันแต่ดีเล็กเพจของเราก็สั่งให้เธอรออยู่ที่นี่แรงใจของเธอที่ฮึดสู้น่ะมันดีแต่ซาชาเธอก็ต้องดูสถานการณ์บ้างดีเล็กรับปากว่าเดี๋ยวเขาจะยิงเผื่อให้กับซาชาเองพอได้ยินแบบนั้นฟ็อกเขาก็เลยฝากยิงให้นัดหนึ่งด้วยเพราะว่าตัวเขาเองก็แค้นหมอนั่นไม่ต่างกันด้านดีเล็กเขาก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวเขาจะไปจัดการให้เองและแล้วหลังจากที่เขามั่นใจว่าซาชากับฟ็อกจะปลอดภัยดีเล็กก็ได้ออกโรงเริ่มตามไล่ล่าเดอะพาร์เนอร์ทันทีซึ่งเขาก็ได้ไล่เชือดลูกน้องของเดอะพาร์เนอร์มาทีละคนทีละคนในตอนนี้ดีเล็กเขาโหดและเด็ดขาดมากๆไม่มีใครหน้าไหนที่เขาจะมอบความปราณีปล่อยให้รอดชีวิตทั้งนั้นในเวลาเดียวกันทางฝั่งของเดอะพาร์เนอร์ชายจอมชั่วช้าคนนี้เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องใช้งานโปรแกรม725ซะหลังจากนั้นเขาก็ได้หันไปเล่นงานอีวาโดยที่พาร์เนอร์ก็ซ้อมอีวาอย่างหนักหน่วงมากๆซึ่งเขาก็ไม่สนเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอกว่าเนื่องจากเดอะพาร์เนอร์เขาสนแค่รหัสใช้งาน725จากเดตันแค่นั้นเพื่อแลกกับรหัสที่ว่าจะให้เขาโหดมากแค่ไหนเขาก็ไม่สนแต่แล้วก่อนที่เดตันจะบอกรหัสให้กับเขาตัวเดอะพาร์เนอร์ก็เริ่มเอะใจว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถติดต่อทีมตัวเองได้และพอเขาลองวิทยุไปถามเสียงที่ตอบกลับมามันกลับเป็นเสียงของดีเล็กที่เพิ่งจะลงมือฆ่าเจ้าพวกนั้นอย่างโหดเหี้ยมแถมดีเล็กก็ยังบอกให้เดอะพาร์เนอร์มาเล่นกับเขาสุดท้ายทางฝั่งเดอะพาร์เนอร์ที่หมดความอดทนกับดีเล็กแล้วเนื่องจากไอ้เจ้าหมอนี่มันก็ยังไม่เลิกตามจองเวรเขาสักทีพาร์เนอร์ที่ฟิวขาดเขาก็เลยจะออกมาจัดการกับดีเล็กด้วยตัวเองแต่แล้วในจังหวะที่เดอะพาร์เนอร์เดินมาด้วยความหัวร้อนดีเล็กก็ได้ฉวยโอกาสเปิดฉากเล่นงานเดอะพาร์เนอร์ก่อนเลยทว่าทางฝั่งพาร์เนอร์ก็มีฝีมือไม่ต่างไปจากดีเล็กการที่ดีเล็กจะสามารถจัดการกับเจ้าหมอนี่มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งสองได้เข้าห้ำหั่นกันด้วยทุกอย่างที่มีอย่างดุเดือดมากๆโดยที่ต่างฝ่ายก็ต่างไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นเพราะว่ายังไงมันก็มีชีวิตของพวกเขาเป็นเดิมพันกันทั้งคู่และในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังงัดหน้ากันอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่นั้นเดตันที่สามารถแก้มัดออกมาได้เขาก็ได้แกะมัดให้กับเอวาแล้วทั้งสองคนก็ได้รีบลุกขึ้นมาหยุดการใช้งานโปรแกรม725เพราะว่าก่อนหน้านี้จากคำขู่ของพาร์เนอร์เดตันก็ได้หลุดบอกรหัสให้กับหมอนั่นรู้ไปแล้วพาร์เนอร์เขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องเปิดการใช้งานโปรแกรม725ทันทีและในเมื่อตอนนี้โปรแกรมมันก็ถูกเปิดใช้งานไปแล้วจะให้ปิดใช้งานกลางคันมันก็คงจะทำไม่ได้ทางเดียวที่จะหยุดความอันตรายของเจ้าสิ่งนี้มันก็จะมีแค่คำสั่งที่ต้องลบมันทิ้งไปเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเอวาเธอป้อนคำสั่งนั้นออกไปหมายความว่าสิ่งที่เธอทำมาตลอดชีวิตมันก็จะสูญเปล่าไปเลยแต่ยังไงซะเอวาเธอก็เลือกความปลอดภัยของโลกใบนี้มากกว่าผลงานของตัวเองอยู่ดีสุดท้ายเอวาเธอก็เลยป้อนรหัสทำลายตัวเองเข้าไปนั่นก็เลยทำให้เธอสามารถหยุดการใช้งานโปรแกรม725ได้ส่วนทางด้านดีเล็กเพจของเราที่กำลังต่อสู้กับเจ้าเดอะพาร์เนอร์อยู่นั้นในตอนนี้เองดูเหมือนว่าดีเล็กเขาจะพลาดท่าซะแล้วมีหนำซ้ำตัวเขาก็กำลังจะถูกเจ้าเดอะพาร์เนอร์ฆ่าทิ้งแต่ปรากฏว่าก่อนที่เรื่องราวมันจะต้องจบลงแบบนั้นเดตันเขาก็ได้ใช้ปืนที่ดีเล็กเคยมอบให้กับเขายิงจัดการกับเจ้าเดอะพาร์เนอร์ก่อนที่มันจะลั่นไกสังหารดีเล็กสุดท้ายแล้วจากการช่วยเหลือของเดตันดีเล็กเพจของเราก็เลยรอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียดและแล้วในเมื่อเดอะพาร์เนอร์ก็ถูกฆ่าตายรวมถึงเจ้าโปรแกรม725มันก็ไม่มีอีกต่อไป นี่ก็ถือว่าภารกิจของดีเล็กมาได้จบลงไปด้วย ดีเล็กเขาก็เลยกลับมาหาซาชากับฟ็อกที่รออยู่ ฝั่งซาชาเธอก็ดีใจมากๆ ที่ดีเล็กรอดตายมาได้ ส่วนดีเล็กก็ได้บอกกับทั้งคู่ว่าเขาเล่นงานเดอะพอร์เนอร์เผื่อในส่วนของทั้งสองคนให้แล้ว ซาชากับฟ็อกที่ได้ยินแบบนั้น ทั้งสองคนก็เลยสะใจอยู่ไม่น้อย แต่ยังไงซะวันนี้พวกเขาก็ผ่านอะไรกันมามากซาชาก็เลยอยากจะชวนทั้งสองคนไปดื่มกันสักหน่อย ในตอนสุดท้ายทั้ง3คนก็เลยพากันเดินไปจากที่นี่เพื่อจะไปหาอะไรดื่มแก้เหนื่อยกันสักหน่อย พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Hard Kill ในส่วนคะแนนตัวหนังได้คะแนนจาก IMDb ไป 3.1 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 59% นะครับ ยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้าครับขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ